สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปตามล่าหาทุเรียนอีกกันนะคะ <laughs> ไปตามล่าจนกว่าจะได้กินเนาะ อันนี้บรรยากาศข้างทางนะคะ รถก็ติด อันนี้บรรยากาศข้างทางนะคะ กังหันลมมันก็จะทำงานเยอะหน่อยวันนี้ แดดดีนะคะ ลมก็ดี แดดเยอะมาก ไม่มีทุเรียนนะคะ แต่เราได้ลำไยนะคะ ต่อกล่องนะ นี่นะคะ เอา mango mango จะเอามะม่วงก่อน นี่นะคะ ได้3 ลูก เรามาดู มะละกอสิ17 18 21 15ห่อมะละกอแพงจัง 16อ่ะ เอาลูกนี้แล้วกัน16เอาลูกนี้ เดี๋ยวเราไปดูทุเรียนแช่แข็ง นี่นะคะทุเรียน Alleen frozen durian นะ Geen vers durian.
Fresh durian.
Nee, oké.
Alleen 10 ook die. Nee, 10 ook niet.
Oké.
Alleen.
โอเคค่ะ เอาข้าวโพด โอเค อันนี้โซนอาหารแช่แข็งนะคะ ไปดูกุ้ง กุ้งตัวใหญ่วันนี้ เดี๋ยวจะเอากุ้ง ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้ ยังไม่เอาดีกว่า นี่นะคะ จะบอกว่ามัน มีหอยบ้านเรานะคะ เขาเรียกว่าหอยนาเนาะ เดี๋ยวเราจะ เอาคะน้านะคะ ไปทำราดหน้ากิน ไปค่ะ ไปหาซอส ซอสเดี๋ยวเราจะเอาน้ำปลานะคะ แมคคาเรลน้ำปลา โอเคค่ะ น่าจะได้แค่นี้แหละ บรรยากาศ หลังปลดล็อกนะคะ พรีมาร์คคนเยอะตลอดเลย เดี๋ยวเราไปซื้อชาดีกว่า นี่นะคะ ชา ได้มาแล้วค่ะ มัทฉะลาเต้ อร่อย ร้านรองเท้านะคะ ลดราคา หลังจากปลดล็อกแล้วมันก็จะ คนเยอะนิดนึงเนาะ แต่ว่ายังใส่หน้ากากอยู่นะคะ ไปค่ะ กลับบ้านกันค่ะ ไม่มีทุเรียนนะคะ วันนี้ก็ได้มะละกอนะคะ แล้วก็ คะน้านะคะ ของไทยเราเนาะได้อีกอาหารอีกไม่กี่อย่างนะคะ วันนี้ เฮ้ย เหนื่อยค่ะ ร้อน เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ เจอกันที่บ้านค่ะ กลับบ้านกันจ้ะ เฮ้ย แดดดี มาถึงบ้านแล้วจ้า เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าได้อะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ ลำไยนะคะ เอาออกมาแล้วเนาะ อันนี้2กิโลนะคะ ลำไย น่าจะ2หรือ2กิโลครึ่งไม่แน่ใจอะค่ะ ไม่มีป้ายบอกเนาะ แล้วก็ มะละกอ อันนี้ 16.98 นะคะ กิโลละ 22.95 นะคะ อันนี้ ข้าวโพด อันนี้ 1.99 ค่ะ ข้าวโพด ซื้อมา 2 แพ็ค แล้วก็มีคะน้านะคะ มีมะม่วง มะม่วงออกจะเปรี้ยวๆมันๆเนาะ อันนี้ โลละ10 ยูโรนะคะ แล้วก็ได้ Durian นะคะ แบบแช่แข็งมา 1 แพ็คนะคะ มาลองดูกินกัน แล้วก็กล้วยฉาบพอดีแฟนชอบนะคะ ก็น้ำปลานะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ประมาณ 60 กว่ายูโรนะคะ แค่นี้เอง โอเคค่ะ เดี๋ยวก็ ขอเก็บของนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ